คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ตอนที่ 1 กฎเกณฑ์ กฎหมาย กตเวที กตัญญู กติกา ก้น กร กลม กรมพระกำแพงเพชรรัตน์อัครโยธิน กรมพระปรมานุชิตชิโนรส กระจก กระจายเสียง กระเซ็น กระท่อม กระทาย กระทำคำกฎหมายตราสิน กระนั้น กระบวย กระบี่กระบอง กระปุก กระโพง กระไร กระวีกระวาด กระสับกระส่าย กระแส กระแสพระราชดำรัส กระหาย กริ่ง กริ้ว กรุงเทพมหานคร กรุงรัตนโกสินทร์ กลไก กลวง กลวิธี กลอกกลับ กล่อม กลาดเกลื่อน กลิ้ง กลุ่ม กวีนิพนธ์ ก๊อกน้ำ กอบ ก้อย กะ กัญชา กาด กันคนร้าย กันดาร กันยายน กันวัว กันไว้โดยส่วน กาสอน กำชับ กำดัด กำไร กำลังวังชา กำสด กำหนด กิจ กิจการ กิจจา กิตติศัพท์ กินนอน กีบ กุ๊กกุ๊กไก่ กุญชร กุศล เก้งก้าง เก็บเล็กผสมน้อย เก็บหอมรอมริบ เก็บออม เกล็ด เกลือก เกวียน เกสี เกษตร เกษมศรี เกาะเกียน เกาะแก้วพิสดาร เกี่ยวข้าว เกือก เกื้อกูล แกงเผ็ด แก่น แกลกแกลก แกว่ง โก่งคอ โกด ไกปืน ขจร ขณะ ขนาง ขบ ขมวด ขมิ้น ขยับ ขยำ ขยุ่ม ขลัง ขวบ ขอม ขัง ขัดข้อง ขัดสน ข้าขอบขันธสีมา ข้าพระเจ้า ข้าราชการ ข้าวต้ม ข้าวเปลือก ขืน ขุกคิด ขุน คุณ ขุนข้น ขุนเขา ขุนตาล ขุนบานเมือง ขุนวัง ขุนศรีอินทราทิต เข็น เข็ด เข็ดขอน ขมิ้น ขยื่น เขลา เขละ เขียวขจี เขียวชะอุ่ม แขวง โขด ไข่เจียว คงคา คชสาร คด คติ คนโท คมนาคม คลั่ง คลาง คลาม คลางคลวน คล่ำเคร่ง คลึกคลื้น คลื้นเคลง ครุฑา คล้องจอง คลาคล่ำ คลาดแคล้ว คลาย ควบคุม ความเขลา ความเป็นอยู่ คว่ำ คอน คอนโดมิเนียม คอมพิวเตอร์ คัน คับ คับขัน ค้าง คาถา คานหาม ข้าวซอ คำนวณ คำนับ คำนึง คำราม คำสั่ง คิ้ว คีรี คุณค่า คุณธรรม คุณภาพ คุณสมบัติ คู่ครอง คุ้นเคย คูหา เคมี เครื่องกันขโมย เครื่องเขียน เครื่องคิดเลข เครื่องปรับอากาศ เครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องราชบรรณาการ เครื่องสมองกล เคล็ดลับ เคลิ้ม เคว้งคว้าง เขา เคารพ เคียว แคร่ โค้ง โคจร โคม โครงกระดูก ใครคลา งัวเงีย ง้าง งีบ